มื้อนี้น้องยูริเดินทางมาร่วมงานเปิดร้านขายน้ำพริกพี่ญาคนรุมค่ะพี่น้อง พี่ญานี่ได้ชื่อว่าคนรุมล้อม หุ่มหอมซื้อของเป็นไอดอลของแม่ค้านะคะพี่น้อง ส่วนน้องยูริมื้อนี้ก็แฮ่งรุมหลายคือกันค่ะพี่น้องได้อานิสงส์จากพี่ญาคือกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี รุมล้อม เอฟ ซี ฮัก เอฟ ซี แพงบักหลา ย่างเดินเหินไปทางใดก็ไม่มีผู้ติดตามค่ะพี่น้องเพราะน้องเป็นคนน่ารักมื้อนี้ไปฟัง อ่าเพลงม่วนๆแล้วก็คลิปน่ารักน่ารักของน้องกันเลยค่ะ
พอได้ไปไงดอก ไปไป
กันใจได้ไปกันได้ เปียวบอสมาก่อน
ไปเป็น
ไม่ดีแล้วก็ยินยิ้มเลย
ไปไป ปังปังรวยรวยโรริหล่อมาก มาแล้วเต้าอยู่สัน แบบอันนี้เต้าเบ้นครับ
สวัสดีครับ
ไป
อะไรได้ขายอะไรยังไงท่านหนาปันดารา
เอา
ไม่ได้อยู่สงสัย
ได้แล้วเนาะ
<laughs>
รถ สีขาวนะครับ นอนหนู นะครับ ทะเบียนสองห้าหนึ่ง รถด้วยนะครับ ช่วง
เป็ดเป็ด เดี๋ยวมาไปดูไหม
แฟนแนวไหนน้องยูริโตเกียวมิวสิคค่ะ
ฝากเพลงแฟนแนวไหนด้วยครับ เพลงซิงเกิลแรกของน้องยูริครับผม ฝากพ่อพ่อพี่พี่แม่แม่ติดตามได้ด้วยครับ บ่มีตัวตนยังกับเจ้า เป็นความสัมพันธ์เดาๆที่เจ้าเมตตา บอกหักกันสุมือแต่ยังน้ำกัน บ่ได้ หักกันแนวใด เป็นหยังอายคือจังเมื่อยเด สถานะของเฮาตอนนี้ หน้าที่ของอายคือหยัง ซอยบอกอายแน่เว้าสู่ฟังได้ บ่ ช่วยกันครับใส่ว่าหักกัน แล้วเป็นหยังบอกลาเปิดโต ขอถามในฐานะโง่ตอบอายได้บ่ ว่าเฮาเป็นแฟนแนวใด หรือคบไปแค่เพียงสำรองหรืออายยังดีบ่พอสู่คนเก่า บ่ได้ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับเพลงใหม่เพลง เพลงใหม่ๆของน้องยูรินะครับฝากพ่อแม่แม่ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สถานะของเฮาตอนนี้ หน้าที่ของอ้ายคือหยัง ซอยบอกอ้ายแน่เว้าสู่ฟังได้ บ่ ใส่ว่าฮักกันแล้วเป็นหยังบอกลาเปิดโต ขอถามในฐานะโง่ตอบอายได้บ่ ว่าเฮาเป็นแฟนแนวใด หรือคบไปแค่เพียงสำรอง หรืออายยังดีว่าพอสู่คนเก่าบ่ได้ ขอบคุณครับ ครับผมฝากเพลงแฟนแนวใดในด้วยครับแม่แม่ๆครับผม
นี่คือแบบอย่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่ทำตัวดีปฏิบัติตัวดีค่ะพี่น้อง มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามผู้คนชื่นชม เอฟ ซี ฮัก เอฟ ซี แพง เดินเหินไปทางใด เอฟ ซี ก็ตามไปประชิดติดโต เดินเหินไปทางใด เอฟ ซี ก็อยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนำค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ตัวอย่างของไอดอลตัวอย่างของเยาวชนคนดีค่ะพี่น้อง ช่องใบเฟิร์นชาแนลก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องยูรินะคะพี่น้องเฮ็ดกิจการงานใดๆก็ขอให้น้องยูริเฮงๆปังๆนะคะ เพลงก็ขอให้ทะลุสองล้านในเร็ววันนี้ด้วยนะคะ